ถ้าสมมุติว่าวันนี้อยู่กรุงเทพคงไม่ได้ถ่ายรถไฟเข้าออกที่ชุมแสงนะครับ สองศูนย์สอง ฮิตาชิ เมื่อคืนช้ามาเยอะมากเลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นาที ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสี่ นะครับ
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
เสียเวลามาสิบกว่านะครับวันนี้
ที่ ชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนให้ถูกต้องนะครับ เราจะลงที่ในการจราที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวรอบที่สองศูนย์สองดาวส่งไปทางสถานีพิษณุโลกไปสถานีกรุงเทพมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ถ้าวันนี้อยู่กรุงเทพมหานครคงไม่ได้ถ่าย นะครับ
โปรดทราบสถานีในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวรอบที่สองศูนย์สอง
ก็คือถ้าสมมุติว่าไปเมื่อวานเนี่ยคงไม่ได้ถ่าย
จากสถานีพิษณุโลกไปสถานีกรุงเทพ
นะครับ
ออกสถานีชุมแสงไปแล้วจากเราส่งผู้โดยสาร สถานีคลองปรากฏชาจิตเวทบรเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
เปิดหวียาวๆครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าไปงานรับปริญญาพี่ชายเนี่ยจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเลยนะครับถือว่าถ่ายแทนรถไฟแต่ว่าไม่ได้ไปนะครับก็เสียดายเหมือนกันนะครับ เผลอๆถ้าเมื่อวานนะ สมมุติว่านั่งสองศูนย์สองไปนะแล้วพ่วงตู้บชสมาแบบเนี้ยผมอาจจะนั่งอย่างเงี้ยครั้งแรกด้วย นะครับแต่น่าเสียดายนะครับไม่เป็นไรเนาะไว้มีโอกาสเดี๋ยวทำแน่นอนนะฮะ เสียดายมากที่ไม่ได้ไปงานปริญญาพี่ชายที่กรุงเทพ นะครับถ้ามีถ้าไปเนี่ยจะถ่ายบรรยากาศแทนรถไฟเลย นะครับ เป็นสวยงามฮะสองศูนย์สอง